สวัสดีค่ะคุณผู้ชม <laughs> สวัสดีค่ะ เตอร์ก็สนุกสนานเหมือนเดิม เจอหิมะ เจอน้ำก็เป็นอย่างนี้ค่ะ คุณผู้ชม สวยไหมคะ Banff National Park สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ มาดามติ้งแค่อยากจะนำภาพ ที่ไปตะลุยหิมะมาให้คุณผู้ชมได้รับชมนะคะ วันนี้ไปเที่ยวชมหิมะที่ Two Jack Lake ค่ะ ที่นี่คือ Two Jack Lake ค่ะ มาดามติ้งขับรถมาจากแคลการีนะคะ จะไปที่ Two Jack Lake ที่เห็นนี้ก็คือเทือกเขาล็อกกี้นะคะ ปกคลุมไปด้วยหิมะเต็มไปหมดเลยค่ะ อุณหภูมิวันนี้นะคะ ลบสามสิบสามองศาค่ะ หิมะยังขาวโพลนเต็มภูเขาล็อกกี้นะคะ จากแคลการีมายังแบมนะคะ คุณผู้ชม หนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลค่ะ เราจะเลี้ยวขวานะคะ ไปยัง Two Jack Lake ค่ะ ระยะทางจากนี้ไปก็ สิบสี่ กิโลนะคะ Two Jack Lake ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวและก็คนที่มาเที่ยวจะไม่พลาด Two Jack Lake ค่ะ ต้องไปเที่ยวให้ได้ค่ะ ช่วงซัมเมอร์ก็จะสวยมากเหมือนกันนะคะ คนมาเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณผู้ชมเห็นที่ตรงไหนสวยๆหิมะเยอะๆ มาดามติ้งก็อดที่จะจอดรถถ่ายภาพไม่ได้นะคะคุณผู้ชม เรามาถึง Two Jack Lake แล้วนะคะ มาดามติ้งจะพาเดินลงไปดูด้านล่างนะคะ ตรงที่เป็นแม่น้ำค่ะ ตอนนี้ก็กลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วนะคะ บริเวณนี้คือทะเลสาบหรือว่าแม่น้ำนะคะ แต่ตอนนี้กลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วค่ะ ฮันเตอร์ก็สนุกสนานเหมือนเดิม ค่ะ
Yeah, makes such a difference.
เจอหิมะ เจอน้ำไม่ได้ค่ะ รายนี้ วิ่งใส่เลยค่ะคุณผู้ชม สวยไหมคะคุณผู้ชม Two Jack Lake ค่ะ ไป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  go home. กลับบ้านแล้ว ตอนนี้มาดามติ้งก็จะกลับแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปของมาดามติ้งก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับมาดามติ้งด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ